ตุ้ยตองหันอย่าบ่อยากคือปานใด เพราะว่าหลังคาหันได้จากไสวัด
ผ่านเห็นผู้ชายแปลงหน้า
อืมหรือมีคนมาซอยเพิ่นมาถ่ายรูปเอา
ก็มีคนมาซอยคนแปลงหน้า
อืม วันนี้รถ
จะมีคนมาช่วยเหลือในทางที่ดีนะ
อืมวันนี้รถหัวหน้าไสวัดเรายื่นเรื่องไปได้หลายแล้วนี่ได้เป็นเดือนได้เดือนปลายแล้วนี่
เออ
อืมรอไปเรื่อยๆพู้นแหละส่วนหลายเขาสิเฮ็ดตอนห่วงไกลฝนตก
เออ ช่วงช่วงไหนมาอันเอ็ด เอ็ดนั่นนะเอ็ดคืออันของอันของอันของอัน ไม่อย่างให้เขาไอ้เต่าหั่นนะ
อืมอืมอืม
เอ็ดข้างละพักเลย
เออ
เอ็ด เอ็ดแป๊บเดียวนี่ขนาดใดหั่นนะ
อืมอืม
เอ็ดข้าง
กล้องนี่คือซัดแท้
บ่เดียวหนึ่งแป๊บหนึ่งบ่เดียวแป๊บเบิด
โทรศัพท์นี่คือซัดแท้
แล้วเร็วขนาด แล้วมาแลมาใครแน่มันจังอ้วนอ้วนแน่ อิ่มอิ่มแน่ โอ้มันยังมันยังมันยัง ยามมื้อแลงอ้วนอ้วนยามมื้อเช้าหั่นน่ะมันผอมๆ
มันเอาขี้ออกเลย
อันนี้มันเต็ม เต็มท้องเนี่ยอันนี้ค่ะ
ไปเมื่อ
เพราะว่าบ่ได้ไปถ่ายตลาดของมันเนี่ย
เออ
ควายใส่ก็บ่ได้ไปถ่ายดอกท่งก็บ่ได้ไปถ่าย
เออ
มันบ่เจอกันนี่แหละบ่เจอกันคนเนี่ยกัก กักคนนี่แหละทั้งกักคนทั้งกักควายน่ะ ก็เลยบ่ได้ไปถ่าย อ้าวเข้าคอกแล้วเข้าคอก ค่ำมืดปืดตาละสรุปคลิปก่อนบัดนี้ ถ่ายแป๊บเดียวให้เห็นควายกันดิ
ไป
แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะโชคดีปีใหม่นะคะ
มาเลย
สวัสดีจ้า